สวยมากคือมันเป็น คัปเปอร์อีกทีนึงที่ออก คู่นี้ที่อยากได้กับคู่ไหน แล้วคู่อื่นเป็นไง คู่อื่นไม่มีไซส์
อืม
ไปดูที่ร้านพี่โตผมจะได้ที่คู่ไหน
ถามตั้งนานแล้ว
เอ็นดูจัง ตังหมดเป๋าเครียดว่ะ ห่างหายเพราะว่าพี่ภพโตมากแล้ว โตเกินไป ไม่ค่อยใช้รองเท้าแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหไปซื้อรถใหม่เป็นหนุ่มแล้วมาหาพี่ๆอีกรอบนึง
ไปครับ น้อง
เน่ ไปครับเชิญครับ
ๆ คนเยอะจัด
ฮะ
คนเยอะจัด
ไม่เป็นไร เขามาซื้อของเราก็มาซื้อของคนมาเต็มเลย โด่งดังอลังการ สวัสดีครับ ไหนพี่ภพที่ดูไว้ ว้าวยังน่ารักเหมือนเดิมของเต็มเลย ของเต็มเลยค่ะพี่แจ็คสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นานมากไม่ได้มานานมาก
ถ้าก่อนหน้านี้อีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะ
คนเต็ม
ไม่มีที่เดินเลย
โลดอุ้ยภูมิใจ
เขาเลยหนีกัน
<laughs> ภูมิใจแทนพี่ๆจัง เก่งมากๆเลยนะคะเนี่ยอ่ะไหนไปเอาที่ reference
กว่าจะได้มาต้องเล็งก่อนเดี๋ยวนี้
reference ให้พี่เขาดูดิพี่ภพ
เพราะว่าไซส์มันไม่ขยับแล้วแต่มันเล็ก
โอ้พี่ภพสีชมพูสวยจัด สวยจัดอยากให้ใส่แต่พี่ภพบอกว่าไม่เอาสีชมพู คนจ่ายตังค์ร้องไห้อย่าวันนี้พี่ภพแค่กระปุกเลยนะ ตังโตแล้วเก็บเงินเองแล้วนี่ไงพี่ภพ ที่พี่ภพดูไว้ใช่ไหม
ไม่
อ้าวไม่ใช่เหรอ คู่ไหน
ไม่
อ๋อคู่สีฟ้าให้พี่แจ็คดูดิ เทมโปก็สวยพี่ภพ ว้าว
อืม
ไม่เอา
อืม
ให้เลือกเองเหอะ <laughs> ให้เลือกเองเหอะ พี่ภพดูมาจากที่บ้านแล้วแต่ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือคงจะใช้เวลาเลือกประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับตรงนี้เพราะว่าบอกโค้ชแล้วว่าหนีซ้อม นั่นตัวท็อปได้ถุง
ใช่ อันนั้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหมือนจะเหลืออยู่คู่หนึ่ง
นั่นไงเดตินี่อีกแล้วไงมาถูกวัน
แต่ว่า ใส่สี่สิบสาม ลองลอง
<laughs> คอยดูว่าพี่เขาบอกจะเหลือไซส์อะไร แล้ว
สี่สิบสองครึ่งอ่ะ
สี่สิบสองครึ่งปะทูเอ้ย สี่สิบสองเขาใส่สี่สิบสาม อุตส่าห์เหลือคู่นึงไว้ให้
เหลือไว้คู่หนึ่งนะ
ตัว
เออ ไว้
วาย
นั่นก็เหลือสี่สองครึ่งเหมือนกัน
วาย
คู่เดียวสุดท้ายนี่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 
ใส่ถุงเท้าให้บางลง
นี่
นั่นไง
ถอดซอฟ
พี่จะบอก
ถุงเท้าบางแน่ๆ
ถุงเท้าบางแน่ๆ
อ่ะแล้วเวลาแข่ง
ใส่ถุงเท้าเวลาแข่งเอ้ยไม่ใช่
อ้าวได้เหรอคะ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ อันนี้พี่เขาหยอกหยอกอืมพี่ๆสบายดีนะคะ
สบายดีครับ
สบายดีอ๋อยไม่ได้ยินเสียงนาน
<laughs> ดูสิ
อ่าอุ้ยสวยจัด อีกแล้ว รอบนี้แม่ไม่ได้จ่ายตังค์หรอกพี่ภพจ่าย
ไหวไหม
ไหวไหมไม่ไหวโอ้ยอย่าอย่าฝืนครับอย่าฝืนอย่าฝืนอย่าไปฝืน
สี่สิบสาม
อุตส่าห์ดูไว้ทั้ง
สี่สิบสาม
มีสีขาวดำ
มีสีขาวดำ อยากดูสีขาวดำ
เป็นตัวรองเท้า
ให้พี่ภพดูก่อน
อ่าก็เป็นแพนด้านะ แพนด้า
อ่า
มีนะแพนด้ามีนะ
นั่นไงอ่ะพี่ๆเขามีเกือบทุกรุ่นแหละลูกเราก็เหมือนเดิมแหละน่าจะเป็นรองแหล่งรองเท้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยได้แล้วนะคะตอนนี้
แพนด้า นี่
อุ้ยสวยพี่ภพคู่นี้ก็สวย ตอนนี้เขาก็จะเป็น
กล่องชนิดนะ
อารมณ์หนุ่มๆหน่อยแล้วนะคะเวลาซื้อรองเท้าเขาก็จะไม่แบบเป็นเด็กกระล่องก้องแก้งตามรุ่นตามอะไรของเขาแล้ว
อืมอืม
พี่หล่อขึ้นหรือเปล่า พี่ๆหล่อขึ้นหรือเปล่าก่อนตอนนี้
เอาไปลองครับ เอาครับ
<laughs> เห็นไหมแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมก็คือยังเหมือนเดิมน้องๆมาก็คือเรานอกจากได้รองเท้าแล้วเราก็จะได้รอยยิ้มจากพี่ไปด้วยนะครับผม
ครับ
อุ๊ยสวยพี่ภพ
ยังไงเอ่ย
เฮ้ยสวยอ่ะคู่นี้
ห้าสิบสามพอดีเป๊ะ
สี่สามพอดีเป๊ะต้องสี่สามครึ่งเหรอคะหรือว่าไง
เอ๊ะ
เป๊ะเกินไป
มันถ้าขยายไปเนี่ยต้องไปเป็นสี่สี่เลยนะ
สี่สี่
เออ
ก็ไม่เป็นไรเพราะมันใส่ถุงเท้าได้
สี่เลยนะ
ใหญ่ก็ดีกว่าเล็กนะ
อะไรดีอันนี้อันนี้ตึงเกินไปไหม รู้สึกตึงหรือรู้สึกพอดี
มันก็ขยายตามมา
มันก็ เดี๋ยวมันขยายอีก ต้องดูประมาณแขนนะ
ลองลองให้ดี เพราะว่าซื้อตอนรองเท้าตอนนี้พี่ภพจะอยู่นานแล้วนะคะไม่เหมือนตอนเป็นเด็กเพราะว่าตอนเป็นเด็กเจอพวกพี่ๆบ่อย
เช็คกันต่อ
อืมอันนี้ก็คือซื้อแล้วแบบอยู่นานครึ่งปีปีหนึ่งไปเลยอย่างนี้ เพราะว่าเท้าอยู่ที่แล้วเนาะ อืมเนี่ยรองเท้าเด็กๆตอนนี้ก็เล็กสุดเด็กเล็กๆก็มีแล้ว เด็กๆก็มานี่แหละหนูไม่ต้องไปที่อื่นหรอกจริงๆมาที่เดียวก็ได้ครบแล้วราคาเหมือนมือสองเลยแต่ว่า เขาคือมือหนึ่ง นั่นมีของแถมอะไรเยอะแยะมากมาย พี่พบไม่ดูอย่างอื่นหรอ ไม่ดูอ่ะพี่ห้อง อื่นๆจิตใจไปคู่นั้นแล้วใช่ไหม อืม ครับลูก เงียบนะคะพี่ภพเงียบเป็นเด็กเงียบไงพูดตอนโตก็เงียบอย่างนั้น
ทำไมไม่ใส่ นี่แต่โปรแรงมากเลยนะ
อืม
ป้ายเก้าพันหกอ่ะ เหลือแค่สี่พันเก้านะนี่อะไร
อุ้ยก็นี่แหละเขาดูมาจากบ้านแล้ว
สี่พันเก้าราคาโหดเหี้ยมมาหิต
ที่สุดครับ ตรงข้ามกับหน้าตาพี่ๆมาก ราคาตรงข้ามกับหน้าตา
ถุงผ้าก็ยังครบนะ
นั่นถุงผ้าก็มี
กล่องอาจจะมี limited หน่อยเปิดประทุน
เปิดประทุนไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้ใส่กล่องเนาะเราไม่ได้ใช้กล่อง เราใช้เราใช้ถุงผ้ากับ
นี่ผ้าอย่างนี
เออ้กล่องเปิดประทุนนะคะผม แต่ว่าเราขอถุงผ้า
ก็ถือว่าพอดีนะ จริงๆมันพอดีเท้าแหละ ถ้าจะไปสิ
อ๋อ นี่เขาเตรียมมาจากบ้านแล้วเหรอ
อืมเขาบอกว่าเขาไม่เอา
นี่ก็นี่อันนี้ก็ชมพูและอันนี้เป็นแดง
อันนี้เปลี่ยนตอนแรกว่าจะมาเอาสีฟ้าหรือปัดชมพูแต่ว่าอันนี้ได้สีขาวก็
ก็เป็น
อันนี้ปัก
แอบดู แอบดูรหัสโค้ดลับเขา เพราะว่าเขาเราไม่รู้เลยว่าเขาเขียนมาจากบ้านแล้วนะคะ รหัสโค้ดลับพี่ใหญ่ M M P I I เอ๊ะมันคือชื่อของใครนะ เอ๊ะเราต้องไปช่วยกันคิดแล้วแหละ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ต้องตอบก็ได้นะครับ
เอ๊ะ
ไม่เป็นไร
เราต้องไปช่วยกันคิดแล้วแหละว่า M M P I I นี่เป็นชื่อย่อจากอะไร
เดี๋ยวนะ ถ้าคุณเลิกกับเขาคุณจะต้องเปลี่ยนที่
ไม่มันคือ
ไม่เป็นไรใส่เตะไปเลย
<laughs> อ๋อ
มันเกิดโรมันครับ
อ๋อ มีแฟนแม่ก็ไม่ได้ว่านะคะหนูสิบแปดแล้วนะลูก
<laughs>
ถ้าหนูไม่มีเดี๋ยวแม่จะเครียดนะครับผมถ้างั้นเราปักพรุ่งนี้จ่ายเงินเลยไหมครับ
ครับ
เท่าไหร่นะไหว้สวยแล้วไหว้สวยแล้วไหว้สวยตลอดขอบคุณค่ะ
ฮะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณคร
มารับพรุ่งนี้อีกรอบนึงมารับพรุ่งนี้อีกรอบันึง
บพรุ่งนี้เขามาเอานะ
ครับตอนนี้เบอร์
มารับรองเท้ากันครับ
ไปครับผมอ๋อมารับรองเท้ากับพี่โตและพี่แจ๊คสวัสดีครับจริงพี่พบอยากได้คู่นี้ คู่ไหน นั่นไง
ไม่มีไซส์ไม่มีไซส์ไม่มีไซส์
เนี่ยคู่ในฝันของแม่ พี่ภพบอกว่าพี่ภพอยากใส่แต่ไม่มีไซส์ภพใส่สี่สิบสามไม่มีนี่มันไม่มีนี่นี่ก็ได้ นี่ก็ได้
ไม่มีไซส์สักคู่เลยเยอะ
สีชมพูหลายคู่สวยหลายคู่ไม่มีไซส์สักคู่อ่ะครับ
มาพีมาพีลา
มาพี่ละคนบ้านเดียวกันเฮ้ยขอโทษครับมันเป็นจังใด
M M V I I แม่นบอกโอ้ยสบายงั้นเดินเดินเล่นก่อนเด้อ
เดินเล่นกัน <laughs> คืออะไร
เอาเป็นฟอนต์ธรรมดาเนาะ
เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้ครับ
อะไรนะ
สองศูนย์ศูนย์เจ็ดแทน
สองศูนย์ศูนย์เจ็ดแทนฮะ
แล้วก็สายฟ้าสีแดง
แล้ว
อ้าวทำไมอะครับทำไมเปลี่ยนรหัสนะครับ
นะครับ
ทำไมเปลี่ยนรหัสล่ะครับ
เพราะว่าฟอนต์มันฟอนต์มันไม่เหมือนที่อื่นครับมันจะเป็นตัวตรงๆเกินไป
เฮ้ย ไม่เห็นเป็นไรเลยอะ
ก็เลยเป็นปีสองศูนย์ศูนย์เจ็ดแทน
อืมโอเคโอเคโอเคเอาที่คนใส่ชอบนี่ก็สีชมพูพี่ป๊อบเนี่ยใส่สีชมพูให้แม่สักครั้งเถอะแม่ขอร้องได้ไหมพี่บอยด้วยพ่อทูลหัวพ่อทูลหัวของทุกคน
เป็นปีเกิด
อ๋อปิด
ขอบคุณมากนะครับ
นี่ครับ
นี่นะคะพี่บอย พี่แจ๊คปักชื่อแล้วเรียบร้อย
ปักชื่อปักชื่อเรียบร้อย
ได้อีกคู่หนึ่งแล้ว สวัสดีด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับได้รับแล้
ถุงเท้าเอาไปหรือยัง ไว้ซ้อมโอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ว ขอบคุณนะคะพี่บอย ขอบคุณนะคะแจ๊คขอบคุณนะคะ
อ่าจับไปอีกจับไปอีกจับไปอีกอืมถือไว้แต่ท้อง
อ่านี่ก็คือพี่ทุนหัวพ่อทุนหัวนั่น โอ้โห
โอ้ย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 
เนี่ย แล้วพวกเราจะไปไหน คือมีแบรนด์ดีกว่านี้ ร้านดีกว่านี้เราก็ไม่ไปนะคะ เพราะว่าจิตใจเราอยู่กับพี่ๆเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอยนี่วางแผนอะไรบ้างเนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs> เรา
สายตามองวางแผนอะไรสักอย่าง
อ่า ทีมยังว่าง ถ้ากองกลางว่างนะครับ ถ้าทีม ถ้าทีมพี่ๆ Corner เอฟ ซี
เอาเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ใจดีเสมอเว้ยทำไมรักพี่ๆทีมจังขอบคุณนะสวย ของแถมแล้วครับ ของแถม ของแถม
อืม
รองเท้าคู่นี้จริงๆราคาเท่าไหร่ครับ เก้าพันเท่าไหร่
เก้าพันหก
เหลือ
สี่พันเก้า
<laughs> เพราะว่า
เพราะว่า กล่องมัน
กล่องมันเปิดมันเปิดประทุนพี่แจ็คบอก
แต่ว่าเราไม่ได้ใช้กล่องอยู่แล้ว แล้วมีถุงผ้าด้วยเพราะมันเป็นตัวท็อป
เลิศทุยถุงผ้ายังสวยครับ นี่รองเท้าคู่ใหม่พี่ภพทำทะละแลมทำทำลูน่า
เขียนว่า Phantom
ใช่ไหมใช่กล่องมันไหมใช่ดิ
ใช่
Elite นะครับนี่
แค่ข้างบนมันไม่มีฟ้าใช่ไหม
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ใช้กล่องเล่นบอล
ดูปุ่ม
ไฮยออย่างสวยนี่คือ
เอาแบบมาใหม่เนี่ยเป็นวงกลมและสตินตัว
ใช่ไหม
ใช่
แล้วไงอีก
ก็ไม่ยังไงก็
นี่อืมเป็นใสๆด้วยนะ
กระชับขึ้น
ข้างในเป็นไงครับ
upper ดีอะ
upper ไหนลองใส่
upper มันเป็นแบบขรุขระเลย
โอ้พี่โป๊ปนี่น่าจะเป็นคู่ที่สวยที่สุดเท่าที่ซื้อมานะ
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดเป็นซื้อแบบราคาเต็มก็แพงที่สุดแล้ว
ใช่อายอขอบคุณร้าน Corner Football Boot ซึ่งเราชอบพูดติดปากว่าเป็นร้านพี่โตคนเดียวแต่ไม่ใช่
แต่ว่าต้องไปเย็บก่อนทุกคู่ก่อนจะใส่
เฮ้ย นี่นี่นี่ เอ็น พี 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 แล้วเขาได้เปลี่ยนโค้ด เพราะว่าเมื่อวานเราได้โชว์ไปแล้วเขาเปลี่ยนเป็นสองศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้ว จาก เอ็ม เอ็ม อะไรนะ เอ็ม เอ็ม
เอ็ม วี ไอ ไอ
เออ เอ็มวี
ก็คือทั้งหมดเลยสองศูนย์ศูนย์เจ็ด
ไอไอ อ่าโอโอเค โอเค
สองศูนย์ศูนย์เจ็ด
สวยมาก เดี๋ยวเราไปให้พี่ภพรีวิวดู